ครับเดี๋ยวมาเช็คความพร้อมของเต็นท์กันสักนิดนะครับ คือผม ปลายเดือนนะครับ ผมมีโปรแกรมที่จะออกไป ต่างจังหวัดนะครับ ก็น่าจะไปค้างคืนนะครับ ถ้าจะให้นอนโรงแรมก็ค่าใช้จ่าย ก็จะค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ คืนนึงก็ไม่ต่ำกว่า 400-500 นะฮะ ก็ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือนำเต็นท์ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวไปหาที่เหมาะๆกางเต็นท์นะครับ ก็โปรแกรมที่จะไปนี้ก็ต้องค้างคืนนะครับ แต่เต็นท์อันนี้ก็ไม่ได้กางมาหลายเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง เช็คสักหน่อยนะว่าตอนนี้ยังพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่านะครับ อันนี้สมอทำเองนะครับ ใช้เหล็กมาจาก ซื้อมาจากโกบอนเฮาส์นะครับแล้วก็เอามาดัดให้มันเป็นงอลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้สมอทำเองนะครับผม ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ดูสภาพแล้วก็ยังโอเคนะครับไม่มี รอยขาดรอยแตกปริตรงไหนนะครับ ผมใช้เต็นท์ตัวนี้มา สักพักแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างนะฮะ ก็ ไม่ได้กางนะครับ ไม่ได้เอาออกมานะครับ ไม่มีรอยที่จะ ขาดหรือปริตรงไหนนะครับ การกางเต็นท์นะครับ ถ้ายิ่งกางตึงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ น้ำฝนเขาก็จะได้ไม่ ตกมาใส่เต็นท์แล้วก็ เข้าไปในเต็นท์นะครับก็เต็นท์ตัวนี้ก็ กันฝนได้ระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ เลอะไปสักนิดนะ กลางครั้งที่แล้วผมไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเก็บมาก็ใส่ กระเป๋าแล้วก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับยังไม่ได้เอาออกมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนเก็บ น่าจะต้องทำความสะอาดสักนิดนะครับ เขาก็จะมี เนี่ยนะครับเขาก็จะมี หน้าต่างสองฝั่งนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เต็นท์ตัวนี้ผมไม่ ได้สั่งออนไลน์นะครับ ก็ซื้อมาจากในห้างนะครับผม ก็ผ่านการใช้งานมาพักใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวครับไปดูด้านในนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ดูแล้วก็จะมี ร่องรอย การเลอะอยู่เหมือนกันนะครับ เข้าไปดูด้านในนะครับ เก็บภาพกล้องนิดนะ ก็นี่นะครับ มาดูภายในก็ ถือว่ายังสมบูรณ์โอเคนะครับ คือเชือกผมไม่ได้ผูกนะครับเพราะว่า กางทด ดู ความเรียบร้อยแค่นั้นเองนะ ก็คงไม่ได้ผูกเชือกให้ครบทุกจุดนะครับ นี่นะครับก็จะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะจะมีเชือกอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะแล้วก็มีด้านหลังอีก2จุดนะครับ นี่นะครับ เข้าไปดูด้านในนะ ตรงนี้คือตรงนี้จะเป็นมุ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุ้งนะครับ ตรงนี้เป็นผ้าของเต็นท์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยรีวิวไว้หรือเปล่านะเต็นท์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ดูตามตะเข็บดูตาม ร่องรอยก็ คือก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่มี จุดที่ว่าจะ ชำรุดหรือว่า แตกปริตรงไหนนะครับ อันนี้คือมุ้งนะครับ อันนี้คือหน้าต่างนะฮะโทษทีนะอันนี้เป็นหน้าต่างนะครับหน้าต่างแล้วก็ใน ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างแล้วก็จะเป็นมุ้งนะครับนะ เราสามารถรูดซิปเก็บได้นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ของนะครับอย่างเป็นพวกโทรศัพท์หรือว่า ของกระจุกกระจิกนะฮะแล้วก็เราใส่ตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่อสำหรับใส่พวกสายไฟหรือไม่ก็ ท่อแอร์คงจะประมาณนั้นนะถ้าใคร อยากใช้แอร์หรือว่าอยากใช้ไฟด้านนอกนะครับ ก็เสียบในรูนี้นะนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยที่ฉีกขาดหรือว่าปริตรงไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าต่างมุ้งเหมือนกันนะครับ นี่นะก็นี่นะครับ มันเป็นหน้าต่างสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นผ้าทึบนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นตะข่ายนะฮะกันยุงนะครับ แล้วก็จะมี หน้าต่างที่ ปิดได้อยู่ด้านในด้านนอกนะครับ อันนั้นนะฮะ นี่นะครับ ด้านนอกก็จะมี เป็นแบบตะข่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผม พาไปดูเป็นบริเวณด้านนอกนะครับ เพื่อจะได้ ทุกคนจะได้เห็นภาพนะครับ นี่นะครับ ก็คือด้านนอกก็จะมี นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นตะข่ายกันยุงอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่นะครับ ก็คือเป็นตะข่ายป้องกันยุงสองชั้นนะครับกันยุงกันแมลงนะครับนะ ช่วงอากาศเย็นๆก็ ถือว่าอบอุ่นพอสมควรครับ นี่นะครับ อันนี้คือแบรนด์คือโลโก้เขานะครับผม ก็แบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้ที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ก็บางคนก็บอกว่า ใช้ไม่กี่วันก็น่าจะพังนะครับ ก็น่าจะกันน้ำกันลมไม่ได้นะครับ แต่ผมใช้มาก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่นะ ดูแล้วยัง ถือว่าโอเคนะ ด้านบนก็จะเป็นที่ นี่นะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นที่ห้อยไฟนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ยัง ผมว่ายังใช้ได้ดีนะครับ เวลาเรานอนตอนคืนเราก็จะเปิดหน้าต่างได้นะครับ เปิดด้านนอกอย่างเดียว ก็ได้นะหรือจะเปิดด้านในอย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่า ลมก็จะมีเข้ามาทางด้านล่างนี่นะครับ เห็นไหม ด้านล่างนี่ก็เราก็จะ อันนี้มันคือ เขาเรียกว่ามีไฟชีตมี อะไรป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับ เต็นท์นี้เขาเรียกว่าเต็นท์2ชั้นนะครับ ก็ เห็นนะ ยังถือว่า โอเคอยู่นะครับใช้งานได้ดีนะ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผ่านนะครับ ก็เตรียมพร้อม ที่จะไปลุยต่อ ในทริปที่เรากำลังจะ ไปแล้วก็เกิดขึ้น ในปลายเดือนนะครับผม ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้น่าจะยาวแล้วนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ